นี่ก็คือมานี่ประจำแม่นบ่ครับ
หาก็ได้มาวังเดือนกลัวเดือนหลังนะมาเฮ็ดงานนำเพิ่นนะมาเรียนอยู่นี่
โอ้มาเฮ็ดงานก็เลยมาเรื่องแก่นเพิ่นอยู่นี่
อืม ครับไปอยู่พุ่นก็ ตอนนี้ออกจากนี้ก็ไปรับอยู่บ้านต้อน กำลังสร้างใหม่อยู่บ้านต้อน
อืม ครับ เป็นจั่งใดมาเฮ็ดฝายเฮ็ดเขื่อนนี่เป็นจั่งใด มีปาฏิหาริย์อิหยังบ่เกิดขึ้นบ่
ก็บ่แล้วก็อยู่ไปแล้วก็บ่ปริหารแล้วก็อยู่
เห็นอิหยังจักเที่ยบ่
นะ
สิ่งลี้ลับนี่แหมเห็นจักเที่ยบ่
บ่มีแต่เพิ่นว่าแต่ ไปเว้าไปว่าขอท่านมาอยู่หอนลูกเต้า ทุกข์ยากอิหยังก็เว้าไปธรรมดาบ่ล่ะขอลาภขอโชคเพิ่นไปแล้วก็แล้วไปสินะ
อ๋อ ครับ อ๋อก็มาขอเอา ขอเอากับองค์ปู่บ่ครับ
อ่าเพิ่นเว้าว่าไปแล้วผู้ใดดวงดีก็ได้ไป
ผู้ใดดวงดีก็ได้นะครับเนาะ
ดวง เอ่อผู้ใดดวงบ่ดีก็บ่ได้แล้ว
อืมแล้วเป็นจั่งใดฝันดีบ่
เพิ่นก็ฝันดีอยู่นะเพิ่นซุมเพิ่นได้เพิ่นได้เป็นวันก่อนเพิ่นก็ได้หลายแสนอยู่เพิ่นมาบุญมาฟ้อนให้อยู่นี่
อ้าว
นี่ปู่ย่าเพิ่นอยู่นี่
ค่ะ
เอ้างวดก่อนนี่ได้หลายแสนอยู่บ่ครับ
เพิ่นก็ได้ฝันเพิ่นเพิ่นมาบาอยู่นี่ปู่ย่าเพิ่นเฝ้าอยู่นี่บ่ธงขาวธงแดง
โอ้เพิ่นมาเป็น
มันเป็นศาลศาลตำบึกบึงบันตาปู่ตาย่าเพิ่นตาพ่อกับแม่เฮาทันได้เกิดเพิ่นนั่นนะ
ครับ โอ้งวดก่อนเพิ่นได้เป็นแสนเลย
อืมได้หลายอยู่
อ้าวเพิ่นเอานางรำมารำพร้อมบ่ครับ
แม่น
รำมื้อใดล่ะ
รำแล้วเพิ่นสิมาลำเพิ่นบามื้อใดเพิ่นก็มาลำแหละบาแล้วเพิ่นก็แก้หันโชคไปมันเพิ่นก็ไปนอกไปหน้าที่เพิ่นก็มาบุญมาบา
อ๋อ ครับ มาเพิ่นมาบา
จ้ะ
ครับเขาเว้าอันใดก็เอาอันนั้นสมมุติว่าสิเอาดอกไม้ก็เอาให้เพิ่นพวงมาลัยก็ให้เพิ่นสินะ
ครับ
อืม
ตามบ้านนอกเขา
ตามบ้านนอกเราเนาะครับเนาะ
ครับผู้ใดสิมักเอา เราให้ใกล้ตัวก็เอาเราให้ใกล้ตัวให้เพิ่น
อืมครับ แล้วคุณพ่อพอสิพาย่างไปเบิ่งได้บ่ครับ
ได้อยู่
เบิ่งศาลพาพาพาไปเบิ่งจักคราวเนาะ
ไปเบิ่งซื่อไปเบิ่งเพื่อบ่เป็นหยัง
เนาะ
ค่ะเดี๋ยวคุณพ่อจะพาไปชมศาลนะคะมาชมศาลตะปู่นะคะ
ถ่ายไลฟ์สดมาเนาะติเขาหาข่าวเปิดเนาะช่อง เรียกผมมาเฮ็ดนี่เด้ ผมมาแก้งานให้เพิ่นเลยมื้ออื่นก็ได้ เขามาตรวจแล้วบ่มันบ่ปานใด แบบ คือบ่อยู่ บ่ครับน้ำระบาย ตอนนี้ก็หนทางผ่านเพิ่น เบิ่งได้คอยงาน รักแน่อยู่เบิ่งมันทางหนทางเพิ่นอยู่
ศาลปู่ย่านะคะ
มาถึง ตามมาบ่
เอ่อ
ตามมาในหมู่บ้านบ่
โอ้นี่นะครับเนาะ โอ้ทางนี้รถก็มาได้บ่ครับ
มาได้เลยลงมาฝั่งป่ายาง แวะข้างวัดมา
ครับ
หนักมันมากเลยสมุนามากเลยมาเหนือโอ้มาตามฮะ มากราบเพิ่นก็ บ่เป็นหยังกราบ ผมก็มาเรื่อยอยู่มาแวะเล่นน้ำเพิ่น
อ๋อก็มาเรื่อยอยู่ว่าติครับ
มาเรื่อยมาแวะมื้อนี้ก็ไปบ้านต้อนแล้วก็มาแวะเพิ่น เรื่อยจัน ได้ซื้อเพิ่น
อืมค่ะ
ปู ปูทองคำซื้อเพิ่นงางาปัดทุมทอง
ปู่ทองคำย่าปทุมทอง
อ๋อ
มาเพิ่นมาไปนอกไปหน้าไปแต่เพิ่นบนเพิ่นถือเพิ่นเพิ่นก็มาบามาบนมาฟ้อน
นี่นะครับก็เป็นศาลปู่ทองคำนะครับย่า ปทุมทองนะครับ
อันนี้ซื้อเพิ่นก็อยู่เทิงหัวเจ้าเด้ ปูยาเพิ่นเป่าอยู่น่ะ
โอ้นี่นะครับ
ครับผม
ปู่ทองคำ ย่าปทุมทองนะครับ
เพิ่นได้บักหลายเพิ่นได้สามตัวหกเพิ่นมาฟ้อนมาหันเพิ่นได้เพิ่นก็ไปบ้านบ้านก็เพิ่นก็บ่รู้นำเพิ่นเนาะ ผมหาก็มาเฮ็ดงาน
โอ้ค่ะ
มามานั่งให้สัมภาษณ์จะเข้านะ ขอโชคขอลาภปู่เด้
อืม
อ
เพิ่น มาเล่นมาเที่ยวนะ เพิ่นมาแต่ทางไกล
ครับ
ปู่ย่าเพิ่นบ่ได้หยังดอกเพิ่นมาหวังดีนั่นแหละ ให้โชคให้ลาภเพิ่นทุกอย่าง คือก็ หวังดีวะแม่นบ่
จ้ะ ถูกก็เฮ็ดบุญเนาะค่ะ
อืมเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญนำเพิ่นนี่แหล้วเพิ่นสิสร้างเพิ่นอยากได้หยังมาเฮ็ดนำเพิ่นตัว
ครับ โอ
อืม้
เพิ่นสิสร้างใหม่อยู่นี่
เพิ่นอยาก
โอ้จะสั่งสาร
เพิ่นกำลัง
สร้างศาลใหม่
ตรงนี้ไหม
อืมเพิ่นสิสร้างศาลหาเพิ่นหาทุนอยู่
นะครับเนาะ
อืมค่ะ
มีโชคมีลาภก็สิได้มาช่วยกันนะครับเนาะ
อืม
ศาลปู่ทองคำย่าปทุมมานะครับ ที่ไอ้
ย่าปทุมทองนะคะ
อิหยังกับเพิ่นว่าอิหยังกับสร้างนางขาวว่าติครับ
อืมสร้างเอาข่าว
อ๋อครับ แล้วคุณพ่อเห็นกระดาษอิหยังนะครับ อยู่ที่เพิ่นไปบนไว้เอามาเบิ่งได้บ่แม่นเพิ่นเขียนตัวเลขไว้บ่
บ่บ่บ่ได้
อืม
แม่นบ่
ไม่ต้องไปจับเพิ่นบ่ได้
อ๋อ
เพิ่น
มาขอพรเนาะค่ะคุณมาขอ
ซึ่งนั้นตองบ่ได้
ค่ะบางที
อืม
อาจจะมีอันไม่ดีนะมาปลดปล่อยนะคะ
อืม
เพิ่นมาขอโชคขอลาภอยู่นี่นะครับเนาะ
อืม
อืมครับ เป็นจั่งใดครับประวัติความเป็นมาที่พ่อ พอสิรู้จักนี่เว้าให้ฟังแหน่
มันเป็นก็คล้ายๆว่าเพิ่นก็
หันหันหน้าออกมาทางนี้นะครับ
เฝ้า ดูแล เพิ่นก็ศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ
เออ ครับ
ศักดิ์สิทธิ์เป็นของเพิ่นอยู่เพิ่นเฝ้าอยู่ผมนี่แหละเว้าง่าย
จ้ะ
ครับ
ๆผมในหมู่บ้านนี่แหละครับเพิ่นนับถือน่ะนับถือ
อ๋อครับ
อืม
เพิ่นอยู่นี่เบิดหมู่บ้านอยู่ไสเพิ่นไปนอกไปนาเพิ่นก็มามาบ่นมาบานนี่เด้
ครับ
ตามอาจารย์เพิ่นเว้าอาจารย์เพิ่นก็มาน่ะอาจารย์เพิ่นก็มากราบมาไหว้ทุกเช้า
อ๋อ ครับ
โอ้ค่ะ
ครูอาจารย์ที่เพิ่นสร้างกำลังเพิ่นกำลังหันเพิ่นกำลังสิหาทุนก่อนแล้วก็ได้เราเฮ็ดเอง
ครับ
โอ้หาทุน
มีก็เฮ็ดมานั่นเพิ่นตอนเด้พระเห็นบ่ทางหน้าน้อยๆเพิ่นเฮ็ดรูปไว้ยังยังหัวอยู่เลย
อ๋อพระ
อ๋อครับ ๆ
ผมผมมาวันนี้ผมตั้งใจว่าสิมานั่นทานน้ำเพิ่นเดี๋ยวสองร้อยมีเท่านั้นเด้ใจ
ที่อยู่ด้านหน้า
ครับ
ใจตามใจศรัทธา
จ้ะ
ผมตั้งใจมาผม
อ๋อ
อืม
มีเท่านั้น
จ้ะ
ครับ
เอาทานหลายก็สะสมไปเนาะ
ครับ
จ้ะ
ผมตั้งใจแล้วถ้าผมผมท่านได้นั่นดอกผมตั้งใจว่าสิมาทานน้ำเราสองร้อยประเดี๋ยว
อืม
ค่ะ
เพิ่นเราเฮ็ดพระอยู่นี่
อืม อื
พระองค์นี้หน่อยอยู่นี่
อ๋อ
ม
ไว้กราบไว้ไหว
ค่ะ
ครับ
แล้วก็อยู่บ้านเพิ่นท่านผมบ่ได้ถาม
ครับ
อาจารย์ แต่ปู่เฒ่าเพิ่นอยู่ในบ้านเพิ่น
อ๋อ
อืม
เพิ่นมาแต่กี้เพิ่นก็อยู่นี่แหละบัดนี้เพิ่นก็เลยออกไปรักษาอยู่ในบ้าน
จ้ะ
อ๋อ ครับ ก็ก็คือเพิ่นจำอยู่ในบ้าน
ปู่เฒ่า ครับเพิ่นจำอยู่นี่เพิ่นเป็นคนกับนี่แต่ว่าอาจารย์ที่ว่าหนุ่มๆหั่นเพิ่นคนทางอื่นเพิ่นมาบวชอยู่นี่
ครับ อ๋อ นะครับเนาะ ก็มา
ผม
ขอโชคขอลาภนี่ฝันดีไปนี่
ฮะ
ฝันดีไป
งวดก่อนผมก็มาฝันแล้วผมก็เที่ยวผมว่าสิมาแวะนำเพิ่นแหล้วเพิ่นทันได้เฮ็ดมื้ออื่นเพิ่นแล้วผมก็สิได้
อืม อืม
<laughs> ผมสิมาแก้งานอยู่เพ
อืมมื้ออื่น
แล้วงวดงวด
ราะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็กลางคืนเนาะอังคารเด้
โอ้ค่ะ
เออ
กลางคืนวันอังคาร
ครับ
โอ้คือวันอังคารจะถึงจะทำขันน้ำมนต์เนาะค่ะ
คืนวันอังคารเพิ่นถึงสิทำเนาะครับเนาะ
อืมเย็นนี้เพิ่นเอาเทียนเฮ็ด
อ๋อ เฮ็ดอยู่นี่
อืม
งวดนั้นแหล้วมันเข้าเต็มๆเนาะเขาเจ้าว่าได้บักหลายซุมมันไม่ออกซุมเขาเจ้าซื้อไว้ได้ได้งวดอีหยังก็มัน
เลยบ่ครับ
ค่ะ
ศูนย์สองเก้านะ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นเฮ็ดได้ศูนย์สองเก้า
อืม
เข้าเต็มตัวศูนย์เก้ามันออกเก้าสองนี่เนาะ
อ๋อ
จ้ะ
ครับ มันออก เก้าสอง นะครับ
มันยานี่เพิ่นก็ให้อยู่ซุมนั่นก็เบิ่งบ่ว่านั่นก็คักตัวผมก็บ่ได้มางวดนั้นผมไปบัดตอน
ครับ
อืมดูให้ดูกับขันน้ำมนต์เลยเนาะค่ะ
โอ้เสียดายเนาะครับเนาะ
ง่ายไปเรื่อย
ครับ
ค่ะ
ๆง่ายไปนำผู้รับเหมาเด้
อ๋อ แล้วเป็นจั่งใดน้านี่ฝันดีบ่น้ามาอยู่นี่
ฝันดีแล้วฝันก็ธรรมดาแล้วฝันก็ท่านอันนั้น
อ๋อ ผมสิบ่ได้ตัวเลขอยู่บ่คุณน้าพอสิเว้าตัวเลขของเจ้าของนี่ให้ฟังจักหน่อยได้บ่ ที่คุณน้าฝันนี่ล่ะ เอาตัวเลขที่คุณน้าฝันนี่ล่ะครับ ปู่เพิ่นโปรดภัยคุณน้าเนาะ
ผมได้ได้หกแปด
อืมได้หกแปด
อืม
ครับ
งวดนี้ป่ะจ๊ะ
ได้ หกแปดนะครับ
แต่ว่าผมแต่ว่าผมมาเบิ่งมันสิเข้ากันได้นะฝันว่าได้เพิ่นได้หกแปด
อ๋อ อ๋อ ฝันว่าได้ หกแปด นะครับเนาะที่
หกแปด
ฝันเป็นตัวเลยบอกค่ะ
ครับผมมีคนมาบอกกันแล้วทุกงวดก่อนผมตามบ่ได้เห็นบ่มันอยู่ท้ายรถผมเดี๋ยวผมซื้อบ่ได้เห็นบ่ห้าเก้าหกเก้าห้าเก้าเห็นบ่ท้ายรถ
อ๋อ
อืม
มอไซค์คันแดงผมเนี่ยมันซื้อบ่ได้งวดมันออกกัน
น้าอิหยังเกาะครับชื่อ
คุณพ่อชื่ออะไรเนาะค่ะ
พ่อสอนครับ
พ่อสอนนะครับเนาะ
ครับสอเสือออ่างนอหนูสลาพ่อสอน
ค่ะ
หกแปดลองเบิ่งเด้อ
อะไรก่อนค่ะ ค่ะ
ซื้อลองเบิ่งหกแปด
หกแปดนะ
ไป
ครับผมเห็นเด้นี่
ค่ะ
ศาลปู่ทองคำย่าปทุมมานะ
ค่ะ
แต่ว่าผมว่าสิมาตอบ
ครับเนาะ
อั่น ตอบเบิ่งเพิ่นแล้วผมไปธุระไปเบิ่งงานแล้วมาแวะเพิ่นเพิ่นว่าทันได้เฮ็ด มื้อแลงเพิ่นค่อยสิเฮ็ด
อืมอ๋อก็คือจะเอามาประกอบกันกับของพระอาจารย์นะครับเนาะ
ฝันฝันมีคนมาบอกเนาะค่ะคุณพ่อ
แม่นหกแปดมันสิเข้ากันบ่ว่าซั่นแต่ว่ามาตอบเพิ่นว่าจั่งซี้มื้ออื่นพู้นแหล้วผมสิมาแก้งานเพิ่นอยู่
อ
อืม
ปูนสือบเดียวมันหลังมันเอน
ม
ครับ
หลังคามันเอน
อืมก็เลยสิมาเฮ็ดให้ตรงก็คือสิมาฉาบว่าซั่นเถาะครับฉาบให้หลังตรง
ครับเพิ่นทันได้เฮ็ดแต่คือว่าดึงเครื่องให้เพิ่นกำลังเมื่อยยาน
ครับ
โอ้
ดึงเครื่องแล้วก็มาพอดี
เอาคุณพ่อจับจับไอ้กระดาษนี้ไว้นะ
ก็เป็น
นี่นะครับนี่นะครับเด้อเป็นตัวเลขที่คุณพ่อสอนนะครับเพิ่นได้ฝันนะครับเนาะ
ค่ะ ฝันความฝันเนาะค่ะ
เพิ่นก็เป็นช่างมาเฮ็ดบ่อพักน้ำนะครับเนาะก็คือเฮ็ดเขื่อนแม่นบ่ครับ
ครับครับครับ
เป็นเป็นเขื่อนอิหยังนี่ครับพอสิเล่าให้ฟังได้บ่ครับที่เฮ็ดนี่
เป็นเครื่องโครงการของอั่นของสิของซีมูลครับ
อืม
อ๋อ
แล้วบัดนี้มันเป็นของอั่นเอกชนเพิ่
ครับ
จ้ะ
นย้ายมาเป็นของเอกชนที่เฮ็ดบ่อพักน้ำไปเรื่อย
ครับ
จ้าอ๋อ
ๆมัน
อ๋อ
ค่ะ
หม้องใดมันเป็นสายน้ำสายน้ำหม้องใดเป็นนั่นก็สิเฮ็ดบ่อพักวางท่อเรื่อยๆ
ก็คือคือ ครับคือการผันผันน้ำจากแม่น้ำ
จ้ะ
ครับ
โขง
พักน้ำบ่ให้ท่วมเลยแหล้วครับ
บ่ให้ท่วมไอ้
ครับให้อยู่ระดับหนทาง
จ้ะ
ครับชุมชนนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับอยู่ชุมชนเลย
ก็เลย
ค่ะแล้วอันนี้ก็เป็น
ก็คือจะเป็นกโครงการผันน้ำออก
อืม
ค่ะ
ผันน้ำมันแยกออกมาจากอันอันมะอันกลุ่มชนแหละ
ไป
ค่ะ
ครับ
กลุ่มชนมาเหมาออกจากโขงซีมูล
ครับอ๋อนะครับ
ค่ะอันนี้ที่คุณพ่อถือก็เป็นความฝันนะคะฝันว่า
ครับผม
เป็นความฝันของคุณพ่อนะครับเนาะ
มีคนมาบอกใน
อืมแต่ก็เชื่อบ่เชื่อก็
ความฝันนะคะ
<laughs> ก็ลองเบิ่ง
ครับ
ค่ะหกแปดนะคะ
<laughs> ตามความฝันผมล่ะครับงวดนี้
หกแปดนะครับตามความ
จ้า
น่ะได้หกแปด
ฝันนะครับของคุณพ่อสอน
ค่ะ
ก็มาตอบเบิ่งนี่แหละแต่ว่าเพิ่
นะครับเนาะ
จ้า
นทันได้เฮ็ด
<chuckles>
จ้า
เพื่ออาจจะได้มีโชคมีลาภนำกัน
ค่ะใครชอบก็ตามนะคะเลขหกแปดนะคะ
ครับผม
ค่ะขอขอบคุณคุณพ่อมากๆนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับผมขอบคุณคุณพ่อนะครับที่มา
ครับผม
ค่ะ
ให้แนวทางในมื้อนี้นะครับขอบคุณครับนะ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับ
เดินทางปลอดภัยให้โชคให้ลาภ
ค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณ
จ้า
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะ
ค่ะขอบคุณเอฟซี
ครับผม
ที่ให้การติดตามรับชมทางช่องนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ทุกท่านที่เข้ามารับชมทางช่องของเอดาพารวยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ